สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับผม มาพร้อมกับบรรยากาศที่เมื่อคืนฝนตกครับ แล้วก็จะมี เสียงนก เสียงน้ำไหล เสียงไก่ เสียงสัตว์นานาชนิด เริ่มต้นจากมะเขือพวงครับ ไล่ลงมาด้านล่าง อันนี้เป็นกล้วยครับ กล้วยหอมเขียวหรือว่ากล้วยหอมคาเวนดิชอันนี้ไม่แน่ใจ <laughs> เพราะว่ามันหลายสายพันธุ์เวลาได้มาก็ปลูกผสมกันไป ได้มาจากพี่ศักดิ์แล้วก็พี่เกษม ตอนนี้ครับสุกแล้วครับ รสชาติก็ต้องบอกว่าคืออร่อยครับ กินดูแล้ว เดี๋ยวลองให้ดูครับ มันเป็นกล้วยที่มันออกช่วงฤดูแล้งครับ มันก็เลย ไม่ได้สมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ รสชาติเนี่ยโอ้โหหวานนะครับ หวานมากนะครับ อันนี้ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็น บ่อน้ำแล้วมีปลาเมื่อเช้าก็ได้ปักเบ็ดแล้วนะครับ ได้ปลามา ที่จะทำกับข้าว เดี๋ยวเราเดินไปดูปลากันหน่อยครับ ได้กี่ตัวได้เท่าไหร่ มีปลาอะไรบ้างนู่นนะครับ ปลาวิ่งเต็มบ่อเลย ถึงแม้จะเข้าสู่ช่วงฤดูแล้งครับ แต่สวนผมก็ เขียวชอุ่มพุ่มสวัย <laughs> ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ อันนี้คือระบบน้ำ น้ำก็ยังคงไหลครับ ถึงแม้จะไม่ค่อยมีแดดครับ มองไปนี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ เมื่อคืนมีฝนมาเห็นไหมครับ ไม่มีแดด แต่ปั๊มโซลาร์เซลล์ชุดนี้ก็ยังคงทำงานนะครับ แล้วน้ำก็จะไหลลงบ่อแล้ว นี่ครับ อาหารของเราเช้านี้ ปลาครับ กับข้าวเช้านี้เลย นอกจากนี้ครับแมงจีซอนจากไอตัวดักเมื่อคืนฝนมาก่อนครับ ก็เลยได้นิดหน่อยเท่านั้น ก็ได้นำแมงจีซอนครับมาใส่เบ็ด แล้วก็ได้ปลาขึ้นมานี่ครับปลาดุกปลานิล ก็ประมาณ2 กิโลนะครับ ก็ได้กินแล้วและนอกจากนี้ครับอย่างที่บอก กล้วยมันสุกแล้ว รสชาติโอเคนะครับ อร่อย ถ้าเกิดว่าเราซื้อกินตามท้องตลาด ก็ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าความรู้สึกระหว่างซื้อกินกับการ ที่มันมีของตัวเองนี่มันคนละอย่างกันนะครับ ก็แล้วแต่มุมมอง พาทุกคนได้มาดูครับ ตรงนี้จะเป็น มะพร้าวที่ผมได้ปลูกไว้นานแล้วก็เริ่มที่จะโตแล้ว ด้านล่าง อันนี้จะเป็นกล้วยไข่ครับ ลำต้นแบบนี้ใบแบบนี้กล้วยไข่ ทางด้านนี้ครับ กล้วยหอมทอง นี่ หอมทอง ก็ ต้องหาไม้มาค้ำยันนะครับ ถ้าไม่ค้ำยันไม่เหลือนะครับ เพราะว่าเป็นกล้วยที่ต้นค่อนข้างที่จะแบบไม่แข็งแรงนะครับ ดูแลยาก อันนี้มะพร้าวแบบบ้านๆที่ปลูกลงไป ตะไคร้ก็อยู่ด้านหน้าครับ ถ้าเราจะแกงปลา ครับ ก็เหมือนว่ากล้วยทางด้านนู้นจะสุกครับ โอ้สุกอีกแล้วครับหนุนด้านนู้น ฝั่งด้านหน้านี้จะเป็น กล้วยน้ำว้าครับ สุกแล้ว เดินไปดูกันครับ นั่นไงโอ้ สุกแล้วครับ เนี่ยครับ สุกแล้ว พร้อมที่จะแบบ ตัดแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมามีแต่อาหารเลยนะครับ มองลงมาด้านล่างครับ ด้านหน้าก็จะเป็นผักสวนครัวรั้วกินได้ครับ เป็นชะอมเป็นหนาม พวกวัวอะไรไม่กล้ามาเหยียบอยู่แล้วครับ เราก็สามารถที่จะตัดไป เจียวใส่ไข่ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น มะม่วงหาวมะนาวโหครับ ต้นเริ่มโอเคแล้วนะครับ ฤดูกาลของผลไม้ครับ <laughs> นี่ บักมี่ครับ บักมี่ ไม่ไงสีเขาไม่กินบักมี่ครับ แต่สำหรับผมปลูกบักมี่ไว้ครับ อันนี้คือมันออกลูกที่มันเห็นไหมครับ ตอนแรกนะผมมองไม่เห็นนะครับ แต่ว่าหลังจากที่มาให้น้ำปุ๊บเอ้าคืออะไรนะครับ ตกใจหมดเลยมันขึ้นมาครับ มันจะอยู่บริเวณโคนต้นครับ แล้วมันก็ทะลุออกมา เป็นอย่างนี้ครับ ปลูกปีที่แล้วครับ ตอนนี้ ออกผลแล้วครับ นี่ครับ บักมี่ครับ บักมี่ออกแล้วน่าจะเป็นแดงสุริยาครับพันธุ์นี้ นะครับนี่ก็จะให้เหลือไว้ ก้านละ1ผลนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับถ้ามันมีเยอะ ผมก็จะเด็ดออกครับ เด็ดออกก็จะเหลือแค่นี้ นี่ทางด้านนี้ ออกผลเยอะเลยครับ โอเคนะครับเช้านี้พาทุกคนได้มาดูกันกับบรรยากาศรอบๆสวนครับ กับการปลูกนั่นปลูกนี่แล้วก็ได้ผลผลิตออกมาด้านหน้านะครับ แทนที่จะเป็นรั้วเฉยๆ เป็นแก้วมังกรครับ แก้วมังกรก็จะเป็นตระกูลตะบองเพชรครับ ในเรื่องของความทนต่อความแล้ง ไม่มีปัญหาครับ นี่ ชะอมเราได้เก็บแล้ว โอเคครับเช้านี้พามาดู ความสมบูรณ์บริเวณหน้าบ้านและก็ในสวนครับ สวัสดีเช้านี้กันทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆครับ ผ่านไปผ่านมาโอเคครับ ความสุข เช้านี้จริงๆที่มันได้เกิดขึ้นหน้าบ้านผมครับ สวัสดีกันทุกๆคนครับ สวัสดีครับ